โอ้ได้มั้งเนี่ย ได้เลย
ทางนี้น่าจะ
โอ้ไม่ต้องเอาได้ให้หมด การ ยายโบ๊ะไม่ต้องเอายายอย่างเดียว จับโบ๊ะที่ว่ามีโบ๊ะก็เอาเป็นยายให้หมด ไม่หวาน ยายกับสาว
นี่
อะไรจ๊ะ
เนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้มาขุดเผือกที่ หนองกลางพุหวายนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3 โมงกว่าแล้วนะคะ หนองหวายหนองหวาย วันนี้ ตอนนี้เราขุด2คันนะคะ ขุด2คันรถ เมื่อเช้าไปแล้วหัวใหญ่จัมโบ้4 ตันกว่า อันนี้เป็นคันที่สอง คันที่สองเกตรวมๆบ่าย 3 โมงกว่าแล้วใกล้จะเลิกแล้วค่ะ จะหมดเวลาแล้ว
เลิกเลยค่ะ
หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
เป็นไฟฟ้าที่แกว่ง
โอ้ ไปเห็นมาแล้ว
มันจะดูดลูกไหม
มันก็มีสิทธิ์แต่มันไม่ดูหรอก แต่มันไม่ได้มุ่นทั้งตัวไง มันมุ่นแค่หัวเจ๊ เจ๊
โอเค
เจ๊ แป้งแค่นั้น อ้วกเลย <laughs> มือหัวแป้งแค่หัว มันไม่ได้แป้งเหมือนเป๋นี่ ที่เราเคยใช้
มีก็ต้องขาดไม่ก่อน
ไม่น่าจะถึง ให้ถึง2 ตันไม่ที่เหลือ
ต้องขาดถึงไหม แต่ทีนี้มันน่ากว่าทางหนูนะ น่าตรงนี้มันบางตรงนี้